ผู้รับเหมาก่อสร้างโรงพักเข้ายื่นหนังสือขอรับการเยียวยาก่อสร้างผ่านถึงรองนายกรัฐมนตรีให้ช่วยแก้ไขปัญหา หน้าที่ทำการสำนักงานของพันตำรวจโทสุรทินพิมานเมคิน สส.พรรคเพื่อไทยเขต 2 อุดรธานี นายสมคิดหอมเนตรนักวิชาการอิสระ พร้อมด้วยพันตำรวจโทพินทุรัตน์เสนาไทย ตำรวจนอกราชการ และผู้รับเหมาช่วงก่อสร้างโรงพักเจ้าปัญหา จากจังหวัดหนองคายและอุดรธานีจำนวน 4 ราย เข้ายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมและขอรับการเยียวยากรณีก่อสร้างสถานีตำรวจที่เกิดกรณีพิพาทและมีปัญหาอยู่ในขณะนี้เป็นกรณีพิเศษถึงร้อยตำรวจเอกดร.เฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีผ่านทางพันตำรวจโทสุรทินพิมานเมคิน โดยภายหลังจากรับหนังสือพันตำรวจโทสุรทินพิมานเมคินสส.พรรคเพื่อไทยได้กล่าวว่าตนทราบเรื่องราวดังกล่าวแล้วทั้งหมดและยินดีที่จะเร่งดำเนินการให้กับโรงพักในภูธรภาค 4 และผู้รับเหมาช่วงที่เดือดร้อนโดยจะเร่งนำเรื่องราวร้องทุกข์ของผู้รับเหมาช่วงไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการพิจารณาช่วยเหลือต่อไป